แขนชมพันให้สอสนันแน่แคนมาเอาหมอแค่มาท่านผู้หมวดมาแล้วอันท่านผู้ใหญ่บ้านผมมาได้แต่ว่าหามาประกาศไม่เพราะว่ารักษาเสียงไว้ันายรัดาว่ะใหญ่แล้วขันเทียงอยู่หมท่านไดนเทียงเสียงไปแล้วเสด็จพอเขาขวัญหมท่านไดนเป็นอย่างยู่สิมาเป็นเสด็จพอจังใด แกนตมพันดูแกโอ้ยสอนสนันฟ้าได้ยินข่าวว่าเมื่อเศา้าสนับสนุนมาหาพัโอ้ยพญายูสาบอกฝากเสียงก่อนล้ก่อนอ่วยพรให้สอนสนันฟ้าเน่ยเดื้อจาป๊า พัฒนาทิ้งได้ก็ได้ทิ่นนพมนสโบอกมืแล้วทอให้ล้างห่มรอกคืนสองตัวไทยสองตัวไทยฮะสองตัวไทยงวดนี้สองตัวไทยก็มีแต่แต่พัทระหกเกทันแล้วหนึ่งสีเอาหนึ่งสองตัวไทยหนึ่งสีกัสีหนึ่งกันึ่งปูศิลาลุงปูศิลาลงไทยเดือหนึ่งสีป่นดวยถึงอยู่ในหัวไป ก็ขอขอบุญขอบคุณนะครับต่อสอสามฟาร์มว้าวให้เฝ้าว่าวให้แก้สมพานไต้แถมสมพานกว่าแมนโอ้ยเฝ้ากะเฝ้าเพราะใมีตาที่ให้แถมสมพุภาพให้สอสามฟาร์มอยู่ไี่ไม่แห้งดอกเจ้าเอ้ยมาแล้วเจ้าจะไปทางหลังหรือจะไปทางหน้าไปตามทางถูกทางโคงเออเออเออแม่นกต่ยัง ให้เจ้าไปสบายมีความสุขมากล้นทางที่แยกก็ให้พ้นกับขื้นบ้านให้สู่ฟาร์มเด้อขอสนานฟาร์มเออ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 เอ้เอ่ากอเออเออเออเวยเออเออยเกอกอเก แก่กาบกลวยกองกลองกินเป็นความจริงท่านสอสารนันพัฒน์ได้สนับสนุนกับานะายอุสาพ่อรอมในงานแข่งขันเรือประเพณีบัติผานลาดอยู่หหวยพระภผลัดไทยก็ขอให้สอสนันพัฒน์มีความสุขความเจริญและก็ทีมเรือประสบความสำเร็จแม่นที่แพ้ก็ให้แพ้ในที่หลังเขาจะแต่แพ้ออกก่อนสาธุสุขสบายมาห่างทามาตาใส่กระเด็น ไปยังเรือสองลนั่นือบอกเขาฟังนเนีปาห่วมัตาแดดทอดเจ้าก็จะทวงไปทัวร์ไรอันเรือที่มีขนมไปาห้นัดอกโอ้ยมันมีขนมนั่นแม่ว่มีจิญรัมล้บานนคู่คักใช่ไหมมันสอดมาในันได้เป็นคู่โอ้ยบ้านนยเชิญรัมกันหน่อยเจร้ย์พอจะมาบอกกับคอยขอบพกใครมีลูกชัวร์ชัวเก่า งานใดญนู้นเรือสิมาสิได้พผ่านใพี่น้องฟังครูที่หกสอไซฟอนบอกกันกับสาวสวยนั่นที่นี่ว่าผู้เดียดจันใดเฮาลำลำลำเทียนตาบิ่นลงลงมันหัวตาเทียงยังไม่ค่อยจังไงมันหัวตาเทียงมันไปโคตก่อนล้ำเขาโอ้ที่โอ้ยคอยลืมมันเป็นคำคลองคำคลองคำจอด มันบ่ฟังน้ำเรื่องเป็นเรื่องดอกคว่หวังฟังปลาวันหอ่บันใช้ก้อนที่ดังดอกมาได้ปาดโอ้ยก้อนเคยไตกหน้าคอมกาลิสินคำกำบันทงเฮ้ยมีสาวมักมันพันเกี่ยวแต่ก่อนมากทอดินทอดปลาที่เวลาอยู่น้ำกันความสัมพันธ์กุมเกี่ยวทองที่อุปยามเยียม สดจพอลูกผิดหลายบดตับมาคูปใจ๊พงษ์สลดติมากันคือสิกินทรียนายระบาดพูดเดียว่อยู่ออมอโออ้ยพ่อกับแม่นนองกับพ่อยน่อมหายได้นอกกันหากันด้วยใหนดีดีเลยกับมักหนอกมจะได้ผ้าบ้างั้นไม่เป็นจังดอกไ่เป็นแล้วมาเจะได้มาแปดพันล้านนี่มาเจได้อยู่หอมาเกียนเ่นมากันคือสิกินดรย ไปเที่ยวจ่าอยู่อ้อมอ้อมพอกับแม่น้องกับพอมย้อมห้อายดอกแตงงานแต่ว่าความขี่ข้านตันด้านสัวหมอวันชัเป็นกระมุยหาหลักไก่กาดอกน้ำบักเดี๋ยวจะเพิรลบอันตันพยาบาลมากกูใจจิกาด้าจันปะกาเลือดสะกอนแนดอกว่นจันอาวแล้วก็เที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่หกนะครับชฉชัยวัดทพร้อมเร็วบรรจุพิพาขึ้นสู่หยุดปลอยและก็สาวสวยนันเทนีทับคุยกับลูกกับเมียเสร็จสับเรียบร้อย นวดน้ำมันพันมือบรรจุฝีพายขึ้นสู่จุดปล่อยหลังจากโอเพ่นเที่ยวที่6จบไปแล้วทีมงานท้องถิ่นของเราก็เตรียมตัวจากเที่ยวที่7ถึงทเที่ยวที่2ประเภทไทยผ้าใบพายกับท่านผูชช้ชมไงแล้วเรือบ้านหอยก็ชิได้แข็งแล้วกรมาการ,ปปรม,มการจุดปล่อยพม่าถอดประจันทรวเดียร์ทอปจิตตายเลยนะะกรรมการจุดปยังมีโฮมนะแต่ว่าพอเท่าก็ลูกเคยสองคนอยู่กางเวทีนี่แม่ตานผู้ใหญ่บ้านอุษาดิเราก็มาเขาห้ม เล่าถาดึงอันนั้นนี้เราเล่าถาดึงาาก็พาต้นนี่นั่นเราว่ามึงอย่าลามนะมีพ้าขุดฟันสาวบางนิยุก็มองเรียวเลยเชิญครับเรือโอเพ่นครับครับเที่ยวนี้เราท่านจะได้พักครับตอนนี้เรือชัยวัดชอชัยวัดขึ้นปหลี่ยังครับจากบ้านท่าลาดครับเรยนเชิญครับพบกับสาวสวยนันที่นี่ขอมุดงคแม่เป็นระยะระยะนี่ ขอ้อบุญกำลังเขียนอยู่โยดยคุณนายรลดดาเสียงไม่ใส่เสียงนั่นเสียงออกไปใส่ยัยอุสาเสียงนั่น <S <S ดีใจร้ายจัดเรือเลือมาอข้อบูนมาแต่เงอนก็จะนายหะอือมิดใสบัดความนัดเท่าตั้งแต่วันที่แปดบัดพระโทษตามเฮาหกว่งเศร้าม้เจ้าออกมาไปว่าสัตว์วันที่แปดมีมุลผงมาถาแล้วเถื่อนหนึ่งต่ว่าพาอยู่ันเขาขั้นยังก็อขั้นยังก็อพายุคือว่าขั้นยังก็ ข้านนี้ข่านนี้แห้งจะน้อยพายุอวองก็มา